หมอเจี๊ยบแจงหลังโดนดราม่าฉีดยาชาก่อนขึ้นชก ลั่นไม่มีเจตนาโกงเชียร์ เป็นคู่ชกเพื่อนรักที่สู้กันอย่างสมศักดิ์ศรีบนเวทีสังเวย มวย 10Fight10 โดยทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าสนุกดุเดือดมาก ชกจริงเจ็บจริง ไม่ห่วงสวยลุกนางงามเลยทีเดียวสำหรับสาวเชียร์ฑิฆัมพรจากทีมดำกับหมอเจี๊ยบลลนาจากทีมขาว ที่ทั้งคู่ซุ่มเก็บตัวซ้อมหนักที่แลกมาด้วยความเหนื่อยความเจ็บปวดและคราบน้ำตา เพื่อแฟนๆรายการ 10Fight10 และยังคงมีประเด็นดราม่าอย่างต่อเนื่อง โดยไฟชกดังกล่าวเชียร์ทุ่มพลังสุดตัวจนครบ 3 ยกทำเอาหลังชกนั้นหายใจไม่ทันต้องใส่สายออกซิเจนช่วย และนำตัวเข้าฉุกเฉินให้แพทย์ดูอาการซึ่งหลังจากที่ชกจบมีดราม่าในโลกออนไลน์ที่ไม่เห็นด้วยกับผลเสมอ ซึ่งบางส่วนมองว่าเชียร์ต่อยเข้าเป้าแม่นกว่า ขณะที่บางส่วนก็บอกว่าหมอเจี๊ยบก็มีช่วงเวลาที่ต่อยเอาคืนได้ดีเช่นกันจากนั้นในเวลาต่อมานุ้ยสุจิราได้เผยว่าหมอเจี๊ยบนั้นมีอาการกระดูกซี่โครงหักตั้งแต่ซ้อม จึงฉีดยาชาก่อนขึ้นชก ส่งผลให้เกิดกระแสเคลือบแคลงใจว่าทำไมหมอเจี๊ยบไม่ขอเลื่อนชก รวมถึงเรื่องการฉีดยาชานั้นไม่ยุติธรรมกับคู่ชกหรือเปล่า ล่าสุดหมอเจี๊ยบก็ได้ออกมาเคลียร์ประเด็นดราม่าผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว โดยระบุใจความว่าก่อนอื่นเลยต้องขอโทษที่ทำให้ทุกคนต้องเป็นห่วงนะคะ ว่าจะอยู่เงียบๆแต่ดราม่ามาแรง เลยใช้พื้นที่นี้ในการอธิบายสิ่งที่คนสงสัยประเด็นการใช้ยาชาก่อนขึ้นชกมวยตามนี้นะคะ ช่วงดึกๆคืนวันก่อนแข่งเจี๊ยบซ้อมชกท่าต่างๆ ที่จะใช้ในการแข่งขัน แต่ปรากฏว่าเกิดอุบัติเหตุผิดท่าไปทำให้เจี๊ยบร่วงลงไปกับพื้น หลังจากนั้นก็คือเจ็บมาก หายใจก็เจ็บ ขยับตัวทำอะไรก็เจ็บไปหมด ตามรูปที่น้ำตาไหลไป กินข้าวไป คิดว่าแย่แล้วพรุ่งนี้เราคงขึ้นชกไม่ได้แน่ๆ แต่ในหัวคิด แต่อะไรจะเกิดขึ้นบ้างถ้าเราชกไม่ได้กระทันหันแบบนี้ และก็ได้แต่โกรธตัวเองว่ามาเจ็บอะไรตอนนี้ รายการจะทำยังไง คนที่รอดูคู่เราไม่ว่าจะทีมขาวหรือทีมดำต่างต้องผิดหวัง เจี๊ยบเองซ้อมมานานทั้งหมดเพื่อการแข่งขันวันพรุ่งนี้ คู่ชกเจี๊ยบก็ซ้อมมานาน เขาซ้อมมาเพื่อวันพรุ่งนี้ แล้วเขาจะชกกับใคร หรือถ้าให้รายการหาคนอื่นมาชกแทน ให้คู่อื่นเลื่อนขึ้นมาชกก่อนแทนเจี๊ยบ เขาก็อาจไม่ได้พร้อม ยังไม่ถึงวันของเขา ในหัวเจี๊ยบคิดแต่ว่าจะทำยังไงได้บ้าง ให้สามารถขึ้นชกให้ได้ในวันพรุ่งนี้ เจี๊ยบจึงได้ปรึกษาอาจารย์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ด้านศัลยกรรมกระดูก และเฉพาะทางด้านกายภาพ อาจารย์เป็นคนที่รักษาอาการบาดเจ็บต่างๆ ระหว่างการฝึกซ้อมของทั้งทีมขาวและทีมดำ ผลอัลตราซาวด์พบว่าอาการบาดเจ็บมาจากรอยร้าวที่กระดูกซี่โครง ทางเดียวที่พอจะทำให้ขึ้นชกได้ก็คือ ฉีดยาชาที่บริเวณซี่โครงที่ร้าว เพื่อให้สามารถหายใจในสภาวะใกล้เคียงกับคนปกติ หายใจแล้วไม่เจ็บจนเกินไป ให้สามารถขึ้นชกได้ ให้สามารถถ่ายรายการลุล่วงไปได้ ด้วยความที่เจี๊ยบเป็นหมอ และเจี๊ยบได้ประเมินตัวเจี๊ยบเอง และรับได้กับความเสี่ยงต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นกับร่างกายตัวเอง เจี๊ยบตัดสินใจขึ้นชกในสภาพร่างกายที่ไม่สมบูรณ์ หากเป็นคนทั่วไปหรือนักชกคนอื่นๆ อาจจะต้องเลื่อนชกไปอีกเป็นเดือนๆ จนกว่าซี่โครงที่ร้าวอยู่จะหายดีก่อน หรือถอนตัวไปเลย เพราะทุกคนย่อมอยากไปแข่งในสภาพที่ร่างกายตัวเองนั้นสมบูรณ์ที่สุด ไม่มีใครอยากลงแข่งทั้งๆที่กระดูกซี่โครงตัวเองยังร้าวอยู่ โดยเจี๊ยบได้บอกกับพี่นุ้ย บอกกับเชียร์และคนอื่นๆเรื่องกระดูกร้าว และการใช้ยาชาเอง ส่วนตัวเจี๊ยบทราบว่าการกระทำดังกล่าวไม่ใช่เรื่องที่ผิด ไม่ใช่มีเจตนาโกง หรือถือเป็นการเอาเปรียบคู่ต่อสู้ หมอผู้รักษาอาการบาดเจ็บของนักกีฬามีจรรยาบรรณและศักดิ์ศรีในการรักษาคนไข้ทุกคนอย่างเท่าเทียม และตัวเจี๊ยบเองไม่เคยอยากได้ชัยชนะถ้าต้องแลกมาด้วยการทำสิ่งที่ผิด หากเป็นสิ่งที่ผิดจริง เจี๊ยบคงเลือกที่จะไม่ทำ หรือหากทำคงเลือกที่จะบอกใคร เพราะหากเจี๊ยบไม่บอกใครก็คงไม่มีใครรู้ด้วย ข้อเท็จจริงทางการแพทย์เกี่ยวกับยาชา คือ ยาชาสามารถช่วยออกฤทธิ์ลดทอนความเจ็บปวดได้ในบริเวณเฉพาะจุด เฉพาะที่ฉีดตรงซี่โครงที่ร้าวเท่านั้น ยาชาไม่สามารถออกฤทธิ์ไปได้ทั่วร่างกาย ยาชาเพียงช่วยให้เจี๊ยบหายใจแล้วไม่เจ็บจี๊ดๆ หายใจในสภาวะที่ใกล้เคียงกับคนปกติ หากระหว่างการแข่งขัน เจี๊ยบโดนต่อยหน้า โดนต่อยท้อง หรือโดนต่อยตรงอื่นๆ ก็มีบาดแผลมีรอยช้ำ ยาชาไม่สามารถช่วยให้เจี๊ยบต่อยได้ดีขึ้น หลบหมัดได้ดีขึ้น หรือมีพละกำลังใดๆมากขึ้น นอกจากนี้ยังได้มีผู้ใช้อินสตาแกรมรายหนึ่งถามว่า บอกเชียร์ก่อนขึ้นชก หรือบอกหลังชกคะ ถ้าบอกก่อนเราเชื่อว่าเชียร์ไม่กล้าปล่อยหมัดชกไปที่ลำตัวหมอเจี๊ยบนะ หมอเจี๊ยบก็ได้เข้ามาตอบกลับไปว่า เจี๊ยบบอกเชียร์หลังชกค่ะ การบอกก่อนขึ้นชกไม่มีผลดีทั้งต่อตัวเจี๊ยบ รวมถึงตัวเชียร์ด้วย เพราะเขาอาจจะเป็นห่วงอาการบาดเจ็บของเจี๊ยบ และไม่สามารถต่อยได้เต็มความสามารถค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ